คลิป map ของ ninety-nine in the forest นะ ก็จะเป็นสคริปต์ในส่วนของทางด้าน Vector Hub นั่นเองเนี่ยผมก็สามารถเป็นสคริปต์ของภาษาไทยนั่นเองนะ ก็คืออ่านง่ายมากเลยเนี่ยผมมีในส่วนของทางด้านคลาสนะครับผมมีการเลือกอาชีพแล้วก็บอกว่าเนี่ยมีอะไรประมาณราคาเท่าไหร่เนี่ยผมสิบ diamond มีราคาแจ้งบอกเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นหมวด General Auto Fish Auto แบบว่าระยะการฟาร์มต้นไม้นั่นเองเนี่ยผมนี่เลยมันก็จะเป็นแบบนี้ให้เราเลยเนี่ยผมก็สามารถไปฟาร์มได้นั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่า auto ฟาร์มดอกไม้ฟาร์มเหรียญต่างๆนะ นี่เลยมันก็จะว่าไปแบบว่าเก็บเหรียญให้ได้นั่นเองนะครับผม อันนี้ก็จะมีในส่วนของทางด้านไอเทมอื่นๆอีกมากมายนะ ตอนเราเปิด map แล้วนั่นเองนะ แล้วก็พวกแคมป์ไฟต่างๆ auto เติมเชื้อเพลิง แล้วก็การเลือกอาหารเลือกสัตว์นะครับผมสามารถกินได้แบบอัตโนมัติเลยนะ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นหมวดหมู่มองนะผมมองทะลุมองหาศัตรูอะไรนั่นเองนะ ก็จะขึ้นสีแดงบอกแบบนี้เลยนั่นเองนะครับ ก็ต่อมาเนี่ยจะเป็นมองหาทะลุไอเทมนะ ก็มีบอกหมดเลยนะว่าไอเทมอะไรอยู่ตรงไหนนั่นเองนะ อันนี้ก็จะเป็นการปลูกต้นไม้แล้วก็มีในส่วนของด้าน teleport auto สำรวจ map ด้วยนะครับผมนี่เลยมันก็สามารถไปสำรวจ map ให้เราได้นั่นเองนะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผม ต่อมาเนี่ยก็ไม่มีอะไรมากเลยนะ auto safe mode auto teleport ไปต่างๆ เยอะแยะมากมายนะ ก็สำหรับใครที่อยากได้สคริปต์ภาษาไทยของ Vector Hub ตัวนี้นะครับผมก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์นี้มาเอาสคริปต์กันได้เลยนะครับ